สวัสดีครับ เรามาศึกษาบทเรียนเรื่องธรณีพิบัติภัย ในหัวข้อสึนามิกันนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ในหัวข้อนี้คือ 1. อธิบายสาเหตุ กระบวนการเกิดสึนามิ โดยใช้แบบจำลอง 2. สืบค้นและนำเสนอข้อมูล พื้นที่เสี่ยงภัย และผลจากสึนามิ 3. สืบค้นข้อมูล ออกแบบ และนำเสนอแนวทางการเฝ้าระวัง และการปฏิบัติตนให้ปลอดภัย หลายคนคงจะเคยได้ยินข่าวเหตุการณ์สึนามิกันมาบ้างนะครับ ซึ่งในประเทศไทย สึนามิเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2547 และเหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก สึนามินั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปหาคำตอบจากกิจกรรมกันนะครับ กิจกรรม แบบจำลองการเกิดสึนามิ จุดประสงค์ของกิจกรรมคือใช้แบบจำลองเพื่ออธิบายกระบวนการเกิดสึนามิ วัสดุอุปกรณ์นะครับ 1. ตู้กระจกหรือกล่องพลาสติก กว้าง 5 เซนติเมตร ยาว 100 เซนติเมตร และสูง 20 เซนติเมตร 1 ใบ 2. น้ำ โดยมีปริมาตรตามขนาดของตู้หรือกล่องพลาสติก 3. ดินน้ำมันหรือวัสดุอื่นที่ใช้รองให้พื้นเอียง 3 ก้อน 4. แผ่นพลาสติกลูกฟูก 1 แผ่น 5. เชือกขาว ยาว 2 เมตร 1 เส้น 6. เทปผ้า 1 ม้วน 7. เทปใส 1 ม้วน เรามาดูวิธีการทำกิจกรรมนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ให้จัดวางอุปกรณ์ดังรูป โดยสังเกตที่รูปนะครับ ทางด้านกใช้ดินน้ำมันหรือวัสดุอื่นรองให้ตู้เอียง และทางด้านขอนำแผ่นพลาสติกลูกฟูกที่ผูกกับเชือก และติดเทปกาวลงบนบริเวณพื้นของกล่องพลาสติกหรือตู้ และเทน้ำลงไปในตู้ ให้ระดับน้ำทางด้านขอ มีความสูงประมาณ 2 ใน 3 ของตู้ แต่ไม่สูงถึงด้านก และติดเชือกที่ใช้อ้างอิงระดับน้ำ ขั้นตอนที่ 2 นะครับ ดึงปลายเชือกขึ้นอย่างรวดเร็วและค้างไว้ดังรูป สังเกตการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำภายในตู้ ขั้นตอนที่ 3 นำเสนอผลการทำกิจกรรม ก่อนการทำกิจกรรม เรามาตั้งสมมติฐานกันก่อนนะครับ เมื่อดึงแผ่นพลาสติกลูกฟูกขึ้น น้ำในตู้จะมีการเคลื่อนที่อย่างไร ลองตั้งสมมติฐานกันดูนะครับ ในกิจกรรมนี้เราจะตั้งสมมติฐานว่า น้ำบริเวณขอสูงขึ้น และเกิดคลื่นเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณกอ เรามาชมวีดิทัศน์วิธีการปฏิบัติกิจกรรมกันนะครับ เราหยุดวีดิทัศน์เพื่อปฏิบัติกิจกรรมกันก่อนนะครับ เรามาดูผลการทำกิจกรรมกันครับ เรามาตรวจสอบสมมติฐานกันนะครับ ก่อนการทำกิจกรรม เราตั้งสมมติฐานว่า เมื่อดึงแผ่นพลาสติกลูกฟูกขึ้น น้ำในบริเวณขอสูงขึ้น และเกิดคลื่นเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณกอ จากผลการทำกิจกรรม เมื่อดึงแผ่นพลาสติกลูกฟูกขึ้น น้ำในบริเวณขอสูงขึ้น และเกิดคลื่นเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณกอ ซึ่งผลการทำกิจกรรมนั้นเป็นไปตามสมมติฐานที่ตั้งไว้นะครับ เรามาตอบคำถามท้ายกิจกรรมกันนะครับ คำถามข้อที่ 1 ก่อนยกแผ่นพลาสติกลูกฟูกขึ้น ระดับน้ำที่บริเวณกและขอเป็นอย่างไร คำตอบนะครับ บริเวณขอมีระดับน้ำสูงประมาณ 2 ใน 3 ของความสูงตู้ บริเวณกเป็นที่ลาดจึงไม่มีน้ำหรือมีน้ำตื้นกว่าบริเวณขอ คำถามข้อที่ 2 นะครับ ขณะที่ยกแผ่นพลาสติกลูกฟูกขึ้นอย่างรวดเร็ว ที่บริเวณกและขอเกิดอะไรขึ้นบ้าง คำตอบนะครับ ระดับน้ำบริเวณขอยกตัวสูงขึ้น และไหลไปทางบริเวณก คำถามข้อที่ 3 นะครับ หลังจากยกแผ่นพลาสติกลูกฟูกขึ้น และเหตุการณ์สงบนิ่ง ระดับน้ำที่บริเวณกและขอเป็นอย่างไร คำตอบนะครับ น้ำที่ไหลจากบริเวณขอมาสู่บริเวณก ไหลกลับไปสู่ที่เดิม ทำให้ระดับน้ำเท่ากับตอนก่อนยกแผ่นพลาสติกลูกฟูก คำถามข้อที่ 4 นะครับ หากเปรียบตู้ที่ใช้ในกิจกรรมเป็นมหาสมุทร บริเวณกและขเป็นบริเวณใดของมหาสมุทร คำตอบนะครับ บริเวณกเป็นบริเวณชายฝั่งทะเล และบริเวณขเป็นบริเวณกลางมหาสมุทร คำถามข้อที่ 5 นะครับ หากเปรียบแผ่นพลาสติกลูกฟูกเป็นพื้นมหาสมุทร เหตุการณ์ใดที่สามารถทำให้เกิดการยกตัวของพื้นมหาสมุทร คำตอบนะครับ แผ่นดินไหว การเคลื่อนตัวของแผ่นธรณี รอยเลื่อน เรามาสรุปผลการทำกิจกรรมกันนะครับ ลองเขียนสรุปผลการทำกิจกรรมดูครับ จากกิจกรรมสามารถเขียนสรุปผลการทำกิจกรรมได้ดังนี้ เมื่อยกแผ่นพลาสติกลูกฟูก เป็นการจำลองการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีในแนวดิ่ง ทำให้เกิดการกระเพื่อมของมวลน้ำเกิดเป็นคลื่น และคลื่นอาจมีการยกตัวสูงขึ้น เมื่อเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณชายฝั่ง จากกิจกรรมนะครับทำให้เราทราบว่าการยกแผ่นพลาสติกลูกฟูกขึ้น เปรียบได้กับเหตุการณ์แผ่นดินไหวใต้มหาสมุทร ซึ่งทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีในแนวดิ่ง และเกิดการแทนที่มวลน้ำ เกิดเป็นคลื่นเคลื่อนที่ไปทุกทิศทาง ดังนั้นนะครับ สึนามิเกิดจากการแทนที่มวลน้ำปริมาณมหาศาลในแนวดิ่ง ลองสังเกตที่รูปนะครับ สึนามินั้นมีลักษณะเฉพาะคือ เมื่ออยู่กลางมหาสมุทรจะมีความสูงคลื่นน้อย สังเกตเห็นได้ยาก แต่มีความยาวคลื่นยาวมาก และมีความเร็วสูง เมื่อเคลื่อนที่อยู่กลางมหาสมุทร เมื่อสึนามิเคลื่อนที่เข้าสู่ชายฝั่ง ความเร็วของคลื่นและความยาวคลื่นจะลดลง แต่ความสูงคลื่นจะเพิ่มขึ้น ความสูงของคลื่นนั้นขึ้นอยู่กับลักษณะสันฐานของชายฝั่งนะครับ นอกจากการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีในแนวดิ่งแล้ว สึนามิเกิดขึ้นจากสาเหตุใดได้บ้าง ลองคิดดูนะครับ คำตอบนะครับ สึนามิเกิดจากการเลื่อนตัวของแผ่นธรณีในแนวดิ่ง เนื่องจากแผ่นดินไหวใต้ทะเล ภูเขาไฟระเบิดใต้ทะเล แผ่นดินถล่มขนาดใหญ่ใต้ทะเล และอุกกาบาตตกในทะเลนะครับ ทีนี้เราจะตรวจวัดเหตุการณ์สึนามิได้อย่างไร ลองมาดูระบบเตือนภัยของสึนามิกันนะครับ ระบบเตือนภัยสึนามินั้นจะประกอบด้วย อย่างที่1นะครับ เครื่องมือตรวจวัดความดันน้ำ ซึ่งถูกติดตั้งอยู่บริเวณพื้นมหาสมุทร เมื่อเกิดการแทนที่มวลน้ำในแนวดิ่ง จะเกิดการเปลี่ยนแปลงความดันน้ำ และเครื่องมือจะตรวจวัดการเปลี่ยนแปลงความดันน้ำนั้น และส่งสัญญาณไปยังทุ่นติด GPS ที่ลอยอยู่บริเวณผิวหน้าของมหาสมุทร เมื่อทุ่นติด GPS ได้รับสัญญาณจากเครื่องมือตรวจวัดความดันน้ำ จะส่งสัญญาณไปยังดาวเทียมสื่อสาร และดาวเทียมสื่อสาร จะส่งสัญญาณไปยังศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ จะทำการตรวจสอบข้อมูล โดยเปรียบเทียบกับข้อมูลการเกิดแผ่นดินไหวใต้มหาสมุทร เมื่อยืนยันข้อมูลแล้ว จะทำการแจ้งเตือนภัยไปยังประชาชนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยสึนามินะครับ จากการศึกษาธรณีพิบัติภัย ได้แก่ ภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินไหว และสึนามิ ซึ่งธรณีพิบัติภัยดังกล่าว ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิต และสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก เราจะปฏิบัติตนอย่างไร ให้ปลอดภัยจากธรณีพิบัติภัย เรามาศึกษาจากกิจกรรมกันนะครับ ซึ่งกิจกรรมแนวทางการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากธรณีพิบัติภัย จุดประสงค์ของกิจกรรมคือนำเสนอแนวทางการเฝ้าระวัง และปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากธรณีพิบัติภัย เราจะกำหนดสถานการณ์ของกิจกรรมดังนี้นะครับ สถานการณ์ที่ 1 ถ้าเดินทางท่องเที่ยวไปประเทศที่มีภูเขาไฟ และบังเอิญต้องไปในพื้นที่เสี่ยงภัยภูเขาไฟระเบิด จะมีวิธีการเตรียมตัวอย่างไร เมื่อเจอเหตุการณ์ดังกล่าว สถานการณ์ที่ 2 ถ้าเกิดแผ่นดินไหว ขณะที่กำลังอยู่ในอาคารสูง และรู้สึกถึงความสั่นสะเทือน โคมไฟบนเพดานเริ่มแกว่งไปมา จะปฏิบัติตนอย่างไรให้ปลอดภัย และสถานการณ์ที่ 3 ถ้าเป็นผู้นำชุมชนแห่งหนึ่ง ที่อยู่บริเวณชายฝั่งทะเล ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยสึนามิ จะมีการวางแผนรับมือ เตือนภัย และให้ความรู้เกี่ยวกับแนวทางในการปฏิบัติตน ให้แก่ประชาชนในชุมชนอย่างไรบ้าง เรามาดูวิธีการทำกิจกรรมกันนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ร่วมกันวิเคราะห์สถานการณ์ที่กำหนด ขั้นตอนที่ 2 ออกแบบและนำเสนอด้วยสื่อรูปแบบต่างๆ เช่นแผ่นพับ โปสเตอร์ บทบาทสมมุติ เรามาหยุดวีดิทัศน์เพื่อปฏิบัติกิจกรรมกันก่อนนะครับ เรามาดูผลการทำกิจกรรมกันนะครับ แนวทางการเฝ้าระวังและปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากภูเขาไฟระเบิด มีวิธีการดังนี้ ก่อนการเกิดภูเขาไฟระเบิดนะครับ ให้เตรียมอุปกรณ์ยังชีพ ศึกษาระบบเตือนภัย ร่วมกันวางแผนอพยพ ศึกษาการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และติดตามข่าวสารเกี่ยวกับภูเขาไฟตลอดเวลานะครับ ในระหว่างเกิดภูเขาไฟระเบิด อย่าตื่นตระหนก หากไม่ต้องอพยพ ให้หลบอยู่ในอาคารที่ปิดมิดชิด หากอยู่ในที่โล่ง ให้หลบเข้าในอาคารเร็วที่สุด ไม่อยู่ในบริเวณที่เป็นที่ต่ำหรือแอ่ง ให้อยู่เหนือลม และอยู่ห่างจากปลายแม่น้ำ ซึ่งอาจจะเกิดอันตรายจากลาวาได้นะครับ หลังเกิดภูเขาไฟระเบิด ให้ตรวจสอบตนเองและบุคคลใกล้เคียง ใส่รองเท้าหุ้มส้นเสมอ เปิดวิทยุฟังคำแนะนำฉุกเฉิน และหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์ อย่าเผยแพร่ข่าวลือที่ไม่เป็นจริง ปฏิบัติตามประกาศจากศูนย์เตือนภัย และการเตรียมพร้อมและลดผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว มีแนวปฏิบัติดังนี้นะครับ ก่อนการเกิดแผ่นดินไหว ให้ศึกษาระบบเตือนภัย และร่วมกันวางแผนอพยพ เตรียมอุปกรณ์ยังชีพ ยึดเครื่องใช้หนักให้ติดกับพื้นและผนัง ศึกษาการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และติดตามข่าวสารเหตุการณ์แผ่นดินไหวอยู่ตลอดเวลานะครับ ระหว่างการเกิดแผ่นดินไหว อย่าตื่นตกใจ ถ้าหากอยู่ในบ้าน อาคารสูง ให้หมอบใต้โต๊ะ หรืออยู่ในส่วนโครงสร้างแข็งแรง และให้อยู่ห่างจากประตู หน้าต่าง กระจก และระเบียง หนีออกจากอาคารสูง ห้ามใช้ลิฟต์โดยเด็ดขาด ให้หนีออกจากอาคารโดยใช้บันไดหนีไฟ อย่าใช้เทียน และไม้ขีดไฟ เพื่อป้องกันอันตรายจากแก๊สรั่วนะครับ ถ้ากำลังขับรถ ให้อยู่ในรถ และอยู่ห่างจากชายฝั่ง เนื่องจากอาจมีเหตุการณ์สึนามิเกิดขึ้นได้นะครับ หลังจากเกิดแผ่นดินไหว ให้ตรวจสอบตนเองและบุคคลใกล้เคียง ใส่รองเท้าหุ้มส้นเสมอ ตรวจสอบความเสียหายของบ้านและอาคาร ตรวจสอบแก๊สรั่ว ไม่ควรเข้าไปในเขตที่มีความเสียหายสูง เปิดวิทยุฟังคำแนะนำฉุกเฉิน และหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์ รวมทั้งอย่าเผยแพร่ข่าวลือที่ไม่เป็นจริงนะครับ สำหรับการเตรียมความพร้อม และปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากสึนามิ มีแนวทางการปฏิบัติดังนี้ ก่อนการเกิดสึนามิ ศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับสึนามิ และการอพยพหนีภัย เตรียมอุปกรณ์ยังชีพ การปฏิบัติตนขณะเกิดสึนามิ ไม่หลบอยู่ในรถยนต์ วิ่งหนีไปยังพื้นที่ปลอดภัยที่อยู่ห่างจากชายฝั่ง ถ้าอยู่บนเรือในทะเล ให้แล่นออกไปในบริเวณน้ำลึก ให้ออกห่างจากชายฝั่งให้ได้มากที่สุด การปฏิบัติตนหลังเกิดสึนามินะครับ ไม่เข้าไปในพื้นที่อันตราย ตรวจสอบสภาพบ้านและเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ปลอดภัย และระวังการเกิดโรคระบาดนะครับ ในบทเรียนนี้นะครับทำให้เราทราบว่าสึนามิเป็นคลื่นน้ำที่เกิดจากการเลื่อนตัวของเปลือกโลกในแนวดิ่ง จากแผ่นดินไหวใต้มหาสมุทร แผ่นดินถล่มขนาดใหญ่ลงในมหาสมุทร ภูเขาไฟระเบิดใต้มหาสมุทร และอุกกาบาตตกในมหาสมุทร เมื่อคลื่นเคลื่อนที่ผ่านบริเวณน้ำตื้น ความสูงคลื่นจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ก่อให้เกิดอันตรายแก่มนุษย์และสิ่งก่อสร้างในบริเวณชายฝั่งนั้น และธรณีพิบัติภัย มีกระบวนการเกิดและผลต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกัน ดังนั้นจึงต้องศึกษาแนวทางในการเฝ้าระวัง และปฏิบัติตนให้ปลอดภัยครับ